ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม รักษานินจาเต่านั่นเอง วู้ฮู้ โอเค เข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่า หลังจากที่ไม่ได้แคสกันมานานหลายวันมาก โอเค เข้าไปตรงแรกกันเลย ก่อนอื่นต้อง เอาสายนี้นะคะ เต่ามีหัวใจด้านไหนเนี่ย ด้านขวาเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ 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 อันนั้น วีหน้าแตก อ๋อ เครื่องช็อต เอาไงอ่ะ อ๋อ ไว้ไหนอ่ะ อ้าว นี่ก็ ไว้ โอเค โอ้โห เลือดไหลพุ่งเลยนะคะ นินจาเต่าจะต้องหายได้เร็วๆนี้ ช่วยข้าให้ได้เถอะ ไอ้หนู อ๋อ ฉีดยาเข้าไปเหรอ ตรงที่มันนี่นะ จะบ้าหรือ ฉีดยาตรงเลือดไหลนะคะ หลังจากที่ไม่ได้แคสหลายวันก็ไม่ คือ เรายังไงอ่ะ ไม่มีเวลาแคสแล้วก็ต้องเรียนพิเศษด้วย ค่ะ ต้องเรียนพิเศษด้วยต้องเสาร์อาทิตย์นะ เมื่อสีแดงก็ต้องทิ้งแล้วนะคะ เมื่อสำลีกลายเป็นสีแดงแล้วต้องทิ้ง เต่านินตา เต่านินตาคืออะไร เต่านินจาอย่าเพิ่งตายนะ ข้าจะช่วยท่านเอง แต่ต้องมี สิ่งตอบแทนนะ นั่นก็คือให้ข้าเป็นศิษย์ของเจ้าซะเถอะ รับข้าเป็นศิษย์ซะเถอะนะ เจ้านินจา ใกล้เสร็จแล้วนะคะ yes แล้วก็เย็บ อุปปะ เย็บ เขาเอามาเย็บแบบนี้อ๋อ ไม่รู้นะคะ ไม่เคยเย็บแผลมาก่อน ตึบ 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 แล้วก็ปิดพลาสเตอร์ไว้ หลังจากผ่านไปแล้วก็ลอกออกมาเลย ชัว ชัว เออ งี้ด้วยนะคะ อ้าว รอยเย็บก็หายไปเลย อะไรจะขนาดนั้น ชัว เออย่อ โอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ขนออกเลย อะไรอ่ะ อ๋อ เช็ด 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 อ๋อเชดนะคะ หัวโน หัวโนมาก ตอนนี้บอลเล่กำลังเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่า ชนะยิ่งดีค่ะ เมื่อวาน ไอ้นั่นมาก ญี่ปุ่น ทำไมเธอต้องทำร้ายฉันด้วย เดี๋ยว เล่นเกมเว้ย เล่นเกม เร็วเร็วเซ่ อย่า เสร็จแล้วหรือ เคนี่ออกนะคะ อะไรอ่ะ เซตทำไม คืออะไร คืออะไรอ่ะ อ๋อ หมุนนะคะ แล้วก็นี่ one two three จงฟื้นซะ สู้พื้น ฟื้นสิเตา ฟื้นฟื้นว้า สงสัยจะไม่ฟื้นแล้วเนี่ยต้องใช้มือ จึกอ๋อ นั่นมันเสียงอะไร เอื้อตื่นสิเจ้านินตา เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ อ๋อ เต่า เต่ายังไม่ฟื้น เอ้า ไหน จมูกเต่าอยู่ไหน ไม่มีนะคะ เร็ว โอ้โห ปล่อยกัญชาเข้าไป เต่าก็จะได้ฟื้นขึ้นมา โอเค ตอนนี้กระดูกของเต่าเป็นอย่างนี้ โอ้โห อย่างกับคนเลย เราต้องทำให้กระดูกมันเท่ากันนะคะ อ๋อ เข้ากันหมดทุกอันเลยแล้วเนี่ย โอเค อะไรอะ ทำเพื่อ อ๋อ ประมาณนี้ป่ะ นี่ เสร็จแล้ว ฮิฮิฮิข้าตื่นแล้ว เย้ นินจาเต่าตื่นแล้วนะคะ ทำไมท่าน โอ้ แพ้กัญชา ว้าก ต่อไปนะคะ เจ้าเป็นอะไรเนี่ย น้ำลายฟูมปากนะคะ แพ้กัญชา ตายละแพ้กัญชาก็มี แล้วก็ต้องเช็ดฟองออกนะคะ รู้สึกว่าวิธีนี้ง่ายมาก เอาใส่ไหม โอเค ให้ยานอนสรุปแป๊บนึง โอเค กดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แช่ ตอนนี้กระเพาะอาหารของคุณเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะมีกรดเยอะมาก โอ้โห เจ้ากินอะไรเข้าไปเนี่ย กินแก้วด้วย กินแก้วด้วยนะคะ กินกระทั่งยาพิษเข้าไป กินไม้ ใช่ไหม กินนี่ด้วย ต้องทายาเหลืองนะจ๊ะ รู้จักยาเหลืองไหมจ๊ะ ต่อไปรอเวลา แล้วเข้าไปตรงที่ตรงนี้ เราก็ได้เอาเลเซอร์มาทำให้ เชื้อโรค จะตายนะคะ แล้วก็เอาน้ำมาใส่ <laughs> มีแบบนี้เลยเว้ย สะอาดเอี่ยม อะไรอ่ะ โอ้ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ อ๋อกลิ่นหอมเชียว โอ้โห ขอบคุณนะที่ดูแลค่ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก เยี่ยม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 